นามของข้าคือจุนสร้างเซียว ท่านพ่อและท่านแม่ของข้านั้นมอบชื่อนี้ข้ามาเพราะหวังให้ข้านั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในทุกเมื่อเชื่อวันชื่อของข้านั้นก็บอกตรงตัวอยู่แล้วคำว่าสร้างเซียวในชื่อของข้านั้นหมายถึงการยิ้มอย่างเป็นมิตรนี่นะ และเนื่องด้วยข้านั้นได้รับภารกิจอันโหดหินนี้มาข้านั้นก็ได้ตระหนักว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่จะทำให้สำนักกู่เจิ้งกลายเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดณดินแดนแห่งนี้พร้อมด้วยศิษย์ในสำนักถึงหลักแสนคนนี่ข้ายังไม่ได้กล่าวถึงเรื่องที่ว่าข้านั้นมีเวลาทำภารกิจบ้านี้เพียงหนึ่งร้อยปีนะทุกระทมสิ้นดีถ้าเป็นในนิยายกำลังภายในที่ข้าเคยอ่านมาแล้วก็พระเอกในเรื่องแนวๆนี้ต้องได้รับอุปกรณ์หรืออะไรบางอย่างมาไม่ใช่หรือแล้วเหตุใดข้านั้นจึงได้เพียงแหวนไซเบิ้มนี้แค่นั้นล่ะ ข้าเป็นเพียงแหวนธรรมดาเท่านั้นอย่างน้อยก็ให้อะไรที่มันดีๆกับข้าบ้างสิฟะงั้นไหนข้าขอลองตรวจสอบกำไลนี้หน่อยสิ เฮ้จากลักษณะนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ภายในนี้เป็นแน่แท้ ได้รับอิฐหนึ่งก้อน แล้วไหนอาวุธสุดโกงของข้าล่ะอย่างน้อยก็หาไข่สัตว์ประหลาดในตำนานหรืออะไรเทือกนี้ใหม่ข้าก็ได้อย่างน้อยตอนมันโตมันก็จะสามารถปกป้องข้าได้บ้างไง เสียงหัวใจเต้น หาห้าบางที่อาจจะมีปรมาจารย์การต่อสู้หรืออะไรบางอย่างสถิตอยู่ในอิฐก้อนนี้ก็เป็นไปได้ข้าก็จะได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ระดับสูงอย่างนั้นสินะ เอ๋มีอะไรเขียนไว้ด้วยงั้นหรือ ข้ารู้อยู่แล้วล่ะนะก็ข้านั้นเป็นถึงผู้ถูกเลือกเลยนี่นะแม้ต่อให้เป็นเพียงอิทธิพลเข้าในห้องน้ำก็อาจจะได้พลังหรืออะไรเทือกนี้ก็ได้ เวลานับถอยหลังก่อนที่จะระเบิด เก้าสิบเก้า ปี สามร้อยห้าสิบห้า วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที สี่สิบหก วินาทีอะไรวะเนี่ยไม่ใช่อาวุธนี่นะระเบิดหรอกหรือ โน้ตระเบิดจะถูกปลดชนวนได้หลังจากที่ท่านนั้นทำภารกิจได้ลุล่วงแล้วเท่านั้น ขนาดเวลายังไม่นับถอยหลังตามปกติเสียด้วยซ้ำไปทำไมจู่ๆถึงลดไปหนึ่งชั่วโมงได้ล่ะ
ถึงโฮสนี่คือระเบิดแห่งจิตวิญญาณเจ้าระเบิดนี้มีความคิดและจิตใจเป็นของตัวเองหากท่านทำร้ายมันเข้าเวลาจะถูกนับถอยหลังไปเร็วขึ้นอัตโนมัติ
ทำไมเจ้าไม่บอกให้มันเร็วกว่านี้เล่า ระบบข้าไม่ไหวแล้วส่งข้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะท่านข้าขอร้อง
เนื่องจากว่าระบบถูกทำให้ทำงานขึ้นมาแล้วท่านไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากทำภารกิจให้ลุล่วงและหากท่านนั้นทำตัวดื้อด้านไม่ยอมทำอะไรเลยแล้วก็ระเบิดนั้นจะทำการระเบิดทันที
หาบ้าเอ้ยข้าอยากตายชะมัด
ตึงความปรารถนาแรกของท่านนั้นสำลิดผลแล้วท่านได้รับดาบหนานโช หวังว่าท่านจะนำมันไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด
เวนเอ้ย บางทีเขาลองตรวจเช็คระบบดูสักทีก็ได้เผื่อได้ข้อมูลอะไรขึ้นมาบ้าง ชื่อสำนักหัวหน้าสำนักเข้าใจได้ง่ายดีแฮะระดับการก่อสร้างสำนักเลเวลหนึ่งแต้มการอุทิศตนให้สำนักศูนย์ทับหนึ่งร้อยอะไรเนี่ย
ตัวสำนักนั้นมีหลายส่วนให้ก่อสร้างยิ่งเลเวลสำนักสูงมากเท่าไหร่สำนักก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะท่านสามารถใช้จิตของท่านเปิดหน้าจอการก่อสร้างเพื่อเข้าถึงฟังก์ชันการก่อสร้างสำนักได้ค่ะ
สำนักเลเวลหนึ่งไม่มีฟังก์ชันใดๆเปิดใช้งาน สำนักเลเวลสองหอกันยาถูกเปิดใช้งาน สำนักเลเวลสามหอหลอมยุทโธปกรณ์ถูกเปิดใช้งาน สำนักเลเวลสี่หอเวทมนต์ถูกเปิดใช้งาน สำนักเลเวลห้าหอสัตว์เวทมนต์ถูกเปิดใช้งาน สำนักเลเวลหกสำนักจำเป็นต้องมีเลเวลห้าถึงจะเปิดข้อมูลส่วนนี้ได้ แล้วข้าจะเพิ่มเลเวลได้ยังไงกัน
ในการที่ท่านจะเพิ่มเลเวลของสำนักนั้น ท่านจำเป็นต้องมีลูกศิษย์ลูกหาในสำนักมากขึ้นค่ะ
แล้วแต้มสนับสนุนสำนักนี่คืออะไรงั้นหรือ
ท่านสามารถนำแต้มเหล่านั้นที่ท่านหาได้มาซื้อของในร้านค้าสำนักได้ค่ะ
ร้านค้าสำนักไอ้ของแนวๆนั้นมันมีไว้สำหรับพระเอกในนิยายเอาไว้ซื้อของเทพๆกันนี่นะ แล้วร้านค้านี้มันอยู่ไหนกัน
ท่านจำเป็นจะต้องมีแต้มสนับสนุนสำนักอย่างน้อยหนึ่งแต้มเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันในการใช้งานนี้ค่ะ
แล้วข้าจะไปหาแต้มเหล่านั้นมาได้อย่างไรล่ะ
ท่านจำเป็นจะต้องมีลูกศิษย์มากกว่านี้ค่ะ
เข้าใจแล้วไม่ว่าจะเป็นการสร้างสำนักหรือคะแนนสนับสนุนสำนักหรือจะเป็นการเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งหมดนี้จะเป็นไปได้เพียงแค่มีลูกศิษย์เพิ่มขึ้นงั้นสินะโอเค ข้าจะเริ่มรับสมัครเหล่าลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย